กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีสินค้าเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะรุ่นใหม่ล่าสุดมาให้ดูกันครับ นี่เลยครับผมจะเป็น LED Desk Lamp Butterfly นะครับ ขนาด ยี่สิบ วัตต์ สาม แสงในโคมเดียว ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันให้เลือกใช้งานเยอะมากเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องฟังก์ชันกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวโคมกันก่อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับตัวโคมของเราจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มาในธีมสีขาวครับ ซึ่งสามารถพับได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับผม และแค่นั้นไม่หมดนะครับ ตรงตัวขาตรงนี้ครับทั้งสองขาเลยสามารถกางออกมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้เลยครับ ซึ่งภายในกล่องนะครับจะมาพร้อมอุปกรณ์อีก สอง ชิ้นนะครับ จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์ต่างๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ เราแค่นำลงไปเสียบตรงจุดนี้ได้เลยครับ ทั้ง สอง อันปึ๊บ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับภายในกล่องยังมีแถมสาย ยู เอส บี ให้เราด้วยครับขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับโคมไฟของเราตัวนี้นะครับจะมี สาม แสงในโคมเดียวเลยครับ มีทั้งแสงขาวแสงเหลืองแสงขาวนวลครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนแสงได้ตรงปุ่มสีเงินตรงนี้เลยนะครับ เพียงแค่กดลงไป หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ แสงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามลำดับครับ เป็นแสงขาวแสงเหลืองแล้วก็แสงขาวนวลครับ และนอกจากนั้นนะครับรุ่นนี้ยังสามารถเพิ่มลดความสว่างได้ด้วยครับ เพียงแค่เราเนี่ยครับกดค้างลงไปตรงปุ่มเดิมครับ แสงจะค่อยๆหรี่จาก หนึ่งร้อย มา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไป หนึ่งร้อย ครับ ส่วนความสว่างของโคมไฟรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลักครับ อายุการใช้งานนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่น ชั่วโมงกันเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับโคมไฟรุ่นนี้ยังสามารถบอกเวลาบอกอุณหภูมิแล้วก็วันที่ได้ด้วยครับ จะแสดงผลอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผม ในส่วนของการตั้งค่าพวกอุณหภูมิเวลาวันที่นะครับให้เราเนี่ยครับกดปุ่มเปิดปิดข้างหลังหนึ่งทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรากดที่ปุ่มโหมดครับหนึ่งครั้ง และเราเนี่ยครับสามารถกดปุ่มบวกหรือลบนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนเวลาหรือวันที่ได้เลยครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดที่ปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเป็นการบันทึกครับผมสำหรับโคมไฟรุ่นนี้นะครับถ้าเราปรับความสว่างไว้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องอยู่ที่ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยครับแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยครับเปิดความสว่างไว้ต่ำสุดนะครับจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงกันเลยครับซึ่งรุ่นนี้นะครับจะสามารถชาร์จแบตได้ผ่านสาย ยู เอส บี เลยครับใช้เวลาในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับอยู่ที่ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับและสำหรับใครที่กลัวว่าโคมไฟแบบนี้ครับเมื่อใช้ไปนานๆแล้วจะร้อนหรือเปล่าต้องบอกว่าโคมไฟรุ่นนี้นะครับจะมีรูระบายอากาศอยู่ตรงนี้ครับสองจุดครับผมตรงนี้เลย แล้วรูสำหรับชาร์จแบตครับจะอยู่ทางด้านหลังตรงจุดนี้นะครับปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ข้างๆกันเลยครับส่วนปุ่มสำหรับปรับเวลาวันที่แล้วก็อุณหภูมินะครับจะอยู่ทางด้านหลังของตัวโคมครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโคมไฟรุ่นใหม่นะครับไว้สำหรับตกแต่งห้องนะครับสไตล์มินิมอลและยังสามารถปรับได้ถึง สาม แสงในตัวเดียวนะครับรุ่นนี้เหมาะมากเลยครับ